สวัสดีครับแฟนเพจครับเรามาดูอินเวอร์เตอร์จิ๋วขนาดขนาดเล็กนะครับที่ใช้กับ ที่เสียบบุหรี่นะครับของรถยนต์นะครับนี่ผมกำลังเสียบที่ช่องเสียบบุหรี่ของรถยนต์นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์จิ๋วนะครับขนาดเล็กมากขนาดสามนิ้วได้นะครับสามนิ้วนะครับ ซึ่งปกติแล้ว พวกเราจะพกอินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งซึ่งก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันใหญ่มากครับตัวนี้เมื่อเทียบกับมือแล้วใหญ่มากแล้วก็หนักนะครับ เวลาเวลาเวลาใช้งานนอกสถานที่เนี่ยอย่างเช่นพวกเสียบโน้ตบุ๊กนะครับเสียบโน้ตบุ๊กเสียบโทรศัพท์มือถือเสียบแท็บเล็ตนะครับหรือว่าเสียบพวกกล้องติดรถยนต์นะครับมันไม่สะดวกครับก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมาฮะตัวนี้สามารถแปลงไฟสิบสองโวลต์นะครับเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช้งานได้ทันทีครับ นะครับสามารถเสียบไฟได้ทันทีครับอ่าแล้วนอกจาก ช่องสามตาแล้วยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องครับแล้วก็ช่องเสียบปลั๊กที่ที่เสียบบุหรี่นะฮะได้อีกหนึ่งช่องนะครับ ที่หน้าจอของเขานะฮะจะมีไฟ โวลต์นะบอกนะว่าตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับรถยนต์นะครับที่ สิบสอง โวลต์นะฮะ ไฟออกเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับเดี๋ยวเราลองมาเสียบปลั๊กไฟขนาด สิบ วัตต์ดูนะฮะว่ามันจะสว่างไหมครับปลั๊กไฟตัวนี้นะครับนี่ครับปลั๊กไฟตัวนี้นะครับเป็นไฟบ้านนะครับผมเอาเอาขึ้นมา นี่ครับเสียบนะครับ ไฟตัวนี้เป็นขนาด สิบ วัตต์นะครับก็แสดงว่าสามารถ เสียบไฟได้ถึงยี่สิบหลอดนะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ให้ให้ให้กำลังถึงสองร้อยวัตต์นะครับ ลองถอดดูก่อนนะครับถอดก่อนครับ ครับ นอกจากเสียบไฟนะครับเสียบไฟหลอดไฟบ้านแล้วเรายัง สามารถเสียบนะครับช่อง ยู เอส บี นะครับได้ นะครับสะดวกครับตัวนี้ครับราคาไม่ถึงหกร้อยบาทครับ นี่เป็นกล่องของเขานะฮะ ครับสามารถเสียบโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับ กล้องลำโพงนะครับไฟนะครับได้นะครับสำหรับชาวแคมปิ้งนะฮะ